วันนี้บังจะมาสอนวิธีการย่างริบอายด้วยไดร์เป่าลมร้อนตัวนี้นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีการย่างเนื้อที่ง่ายที่สุดเท่าที่บังเคยลองทำมานะครับ และขั้นตอนการทำนะครับให้เราไปฉีกฟอยล์มาแบบนี้ แล้วก็วางไว้บนไม้แบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีไม้ก็สามารถใช้เขียงแทนได้นะครับ เอาฟอยล์หุ้มไม้เสร็จแล้วก็เอาเนื้อวางลงแบบนี้ได้เลยครับนี่ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็หาฟอยล์อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยมาวางทับแบบนี้อ่าแล้วก่อนที่จะเอาฟอยล์มาวางทับเนี่ยขอแนะนำให้ทาเนยบนเนื้อก่อนนะครับ เนื้อมันจะได้ไม่ติดเอาฟอยล์มาวางแบบนี้เสร็จแล้วเราต้องกดๆด้วยนะครับให้มันแน่นอ่าแค่นี้ครับง่ายๆครับวิธีนี้อ่าอ่าเมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปก็จะไปเอาไดร์เป่าลมร้อนนะครับเราต้องเปิดความร้อนให้สูงที่สุดเท่าที่จะมีได้นะครับแล้วก็ปรับความเร็วระดับสองนะครับ นี่พัดลมเราต้องเปิดแรงให้สุดนะครับจากนั้นก็เอามาลนแบบนี้สักประมาณสามนาทีนะครับ อ่าหลังจากลนไปสามนาทีต่อไปให้เราพลิกเนื้อนะครับวิธีการก็คือให้เราจับฟอยล์ทั้งสองแผ่นนะครับแล้วก็ทำการพลิกแบบนี้เลยครับและอย่าลืมนะครับพลิกเสร็จเราต้องเอาเนยทาบนเนื้อก่อนนะครับไม่งั้นมันจะติดเหมือนตอนแรกเอาเนยทาลงไปแบบนี้แล้วก็หุ้มฟอยล์เหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับจากนั้นก็เอาไดร์มาเป่าต่ออีกสักสามนาทีครับ แล้ววิธีการเป่านะครับให้เราเนี่ยเอาไดร์มาวนๆๆแบบนี้นะครับอย่าจอดที่เดิมนะครับไม่งั้นเนื้อมันจะไหม้เป็นจุดนี่นะครับเราต้องกระจายความร้อนให้ทั่วถึง อ่าเมื่อครบสามนาทีแล้วมาดูเนื้อกันครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับบังจะใช้มีดแซะแซะออกมาแบบนี้นะครับโอ้โหควันพุ่งเลย นี่ครับ โอ้ออกมาสวยงามครับโอ้โหควันขโมงเลย อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวบังจะยกเนื้อวางไว้บนเขียงนะครับเพราะว่าถ้าบังใช้มีดหั่นบนนี้เลยเดี๋ยวมีดบังจะทื่อนะครับเพราะมันจะโดนฟอยล์ นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นี่นะครับ Ribeye Hot Air Blower น่าทานไหมล่ะครับอ่าส่วนใครอยากได้เกรียมๆหน่อยก็สามารถย่างต่อได้นะครับ อ่าแต่บางประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ส่วนไอ้พวกเม็ดหมูเนี่ยหยุดได้ก็หยุดนะครับบังไม่ไหวแล้วจริงๆครับนี่อ่าอย่าบูลลี่เรื่องนี้กันเลยนะครับมันไม่สุภาพ นี่นะครับเดี๋ยวบังจะเฉือนให้ดูกันแบบคมๆนะครับนี่ อ่า skill การหั่นของบังเนี่ยยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเนื้ออาจจะออกมาไม่สวยนะครับอ่าบางชิ้นก็อาจจะไปตัดขวางเส้นไอ้ทำให้เหนียวได้นะครับนี่ อ่าและนี่ก็คือฝีมือการหั่นของบังนะครับอ่าอาจจะไม่เทพนะครับเพราะว่าบังไม่ชอบกินเนื้อ นี่สิครับน่าทานมากเลยสีโคตรสวยเลยครับเอามาเด้อพี่น้องแซ่บๆนี่นะครับช่ำๆเลยอ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับหนึ่งชิ้น โอ้โหทั้งฉ่ำทั้งคาวใครที่ไม่ชอบเนื้อเราอยากคิดว่ามันเป็นเนื้อนะครับเราต้องคิดว่ามันเป็นไก่